สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะในช่องสังโฆ Channel x one ครับมาวันนี้คอนเทนต์เหมือนเดิมครับซื้อฟรียัดครับรอบแรกรอบเดียวทุน สองพันห้าร้อย ครับผม เหมือนเดิมแก้มือกันหน่อยเกมสาวถ้ำ อี พี ที่หนึ่งซื้อไปโอ้โหเจ๋งบงครับอ่ะเปิดไปที่ bet สิบครับซื้อไปก่อนห้าร้อยบาทนะครับนะ มาดูว่า ผมจะจบกับมันสักเท่าไหร่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับมาหมายแรกของเรา ดึกๆแบบนี้ ซื้อให้ดูกันเลยนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมการแจกทุนดีๆครับ โหแม่งเกลือจัด โอ้โหไม่น่าแตกครับโอ้โหมาจนได้ครับสิบสองบาทครับซื้อไปห้าร้อยคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ย เคเน้นๆสวยงามวายติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทุนคืนมาหรือเปล่าครับยังครับโอ้โหครึ่งทางแล้ว <coughs> นะไปกันต่อแล้วกัน ลุยกันครับสองหมุนมา เลื่อนซ้ายช่องแรกมาครับโอ้โหไม่ติด บึมบัมซัมเบ้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับสิบเข้าสวยงามครับผม โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยครับอ่ะเงินรางวัลรวมอยู่ที่ สามร้อยหนึ่งบาทครับ ขาดทุนไป ซื้อจนกว่าจะได้กำไรนะครับเราถึงจะเปลี่ยนเบ็ดในการเข้าซื้อนะครับเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาแล้วกัน <coughs> ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับผู้ติดตามถึงห้าร้อยเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกทุน มาอีกรอบหนึ่งนะผมทำสามช่องสังคม Channel x one เอ็กซ์ ทู แล้วก็น้ำหมูเก้าสิบเก้า วี ทู ครับ มาดูกันดิ จบแตกเท่าไหร่ดี โอ้โหไม่เข้าเลยครับ <coughs> สวยงามช่องแรกมาเน้นๆครับวายติดสวย บืมบามซัมเบ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไหลมาอีกครับโอ้โหยังไม่เข้าไปกันต่อครับ บืมบัมไปครับสิบไม่มาครับผมโอ้โหน่าเสียดาย โอ้โหจบแล้วครับจาน สุดท้ายท้ายสุดครับ นึกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ โอเคซื้อต่อแล้วกันไม่สนใจครับไปที่ห้าร้อยบาทครับผม ยัดกันเลย สิบหมุนเหมือนเดิม เดี๋ยวรู้กันครับผม ยังไม่เข้าไม่มา หกหมุนมาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บึมบัมซัมเบ้ <coughs> สวยงามไหลมาอีกครับผม ยังขาดทุนอยู่นะครับได้เสียลงให้ดูครับเทคนิคแบบนี้นะครับอู้หูรอบแรกรอบเดียวคอนเทนต์ซื้อฟรียัดอยากดูก็จัดกันให้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วครับนะ กำไรขาดทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ โอ้ ตามทุนคืนอย่างยากครับตอนนี้ บอกเลย สิบมาติด อื้อหือ ไม่เข้าครับ ไปกันต่อ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มาครับ จบเลยครับอย่างนี้ น่าจะมาให้หน่อย ไปกันต่อแล้วกัน ซื้อฟรีเหมือนเดิมครับ ยังไม่มา ยังไม่เปลี่ยนเบ็ดครับผม ลุยกันต่อ สิบหมุนครับมา เคมาติดครับ บึมบัมซัมเบ้ <coughs> คุยกันครับผมยัดไป สวยงามมาต่อแบบวายติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม ยังไง โอ้โห ไปกันต่อครับ ลุยกันครับผม มาไหมครับ เขียวมาติดอย่างนี้ โอ้โห ซื้อห้าร้อยสามรอบยังไม่มาเลย สองหมุนสุดท้ายครับมา จบแล้วแบบนี้ จบแล้วแบบนี้ จบแล้วครับจานซื้อยัดต่อดีครับ รออะไรเล่า โอ้โห มาให้หน่อยก็ไม่มาครับ มา โอเค สิบหมุน ยัดต่อไปต่อครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มา อุ้ย ส่งไม่ค่อยดีเลยแบบนี้ คือ ซื้อยังไงก็ยังไม่ได้กำไรเลยสักรอบนะ เคสวยครับ วายติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทองมา โอ้โห ยังไม่เข้าอีกนะ ดูเอาครับ บือบัมสับเบไหลมาอีกไหม โอ้โห จบแล้วแบบนี้ โอ้โห เอาเรื่องครับ ไม่มาเลย เจก็ไม่เข้าครับ จบแล้วครับแบบนี้ เจสวยๆครับ ทั้งกระดาน เก้าสิบบาทครับ ไหลมาต่อครับ ขอพี่ม่วง ม่วงก็ไม่เข้าครับ โอ้โห คือขาดทุนเรื่อยๆเลยนะ สาวทำซื้อฟรีช่วงนี้ อืม ถือว่ายังไม่ได้กำไรครับ ซื้อไปอีกห้าร้อยครับ น่าจะสุดท้ายแล้ว โอ้โห เจ็บแค้น ไม่เคยจะซื้อได้เลยเกมนี้ <laughs> บอกตรงๆเลย <coughs> ผมว่าเข้าฟรีแบบกดมือมาง่ายกว่า คิวไม่เข้าครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแล้ว โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว หกหมุนไหมครับผม สุดท้ายได้สุดสวยงามครับเจช่องแรกเน้นๆคิวมาต่อ โอ้โหเกิน สวยเจมาครับอย่างนี้ สามหมุนสุดท้ายครับ เขเข้าสวยงามครับไหลต่อมาช่องแรกติดไหม โอ้จบแล้ว <coughs> ไม่น่ามาเพื่อนๆโอเคเสียดายชิบหาย เกมนี้ผมเปลี่ยน bet ขยับ bet เลยดีกว่าครับโอ้โห แม่งเล่นอย่างยากอ่ะ อ่ะ bet ยี่เลยถือว่าส่งท้ายครับซื้อฟรีที่ หนึ่งพัน บาทครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เซ็งยิบหาย หนูเงียวเงินไปไล่ bet ดีกว่า อ่ะดูกันครับ bet ยี่สิบ โอ้โหซื้อฟรีรอบนี้ก็ยังไม่ให้อีกนะ เปลี่ยน bet แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยน้ำเงิน เจ็ดหมุนมาครับผมเขียวเน้นเน้นเอามีลุ้นอยู่ครับเจมาช่องสามร้อยเปอร์เซ็นต์ <coughs> วายติดอย่างนี้บึ้มบั้มซ้ำอุ้ย เจสวยงามครับคิวช่องสามมาเลื่อนซ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไปครับไหลต่อมาช่องสามโอ้โหไม่เข้าครับ ห้าหมุนมา สี่หมุนมาลุยกันต่อครับ โอ้โหยังไม่มาอีกครับ จบแล้วมั้งอย่างนี้ หนึ่งหมุนสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหพอแล้วครับอย่างนี้ถือว่าขาดทุนไป ถือว่าจบขาดทุนครับขาดทุนไปราวๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยซื้อฟรีก็ยังไม่มาช่วงนี้ก็เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยแล้วกันเดี๋ยวที่เหลือนี่ผมจะไว้ไล่เบ็ดแล้วกันนะใครชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย